นายสุชาติ ทีคะสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานเปิดโครงการอาชีวะช่วยประชาชน เทศกาลสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณคาร์แคร์วิทยาลัยเทคนิคสุโขทัย โดยมีนายสมใจ รอดคง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสุโขทัย ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและนักศึกษา เข้าร่วมในพิธีเปิดโครงการ เนื่องด้วยช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปี มีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา มีการใช้รถใช้ถนนเป็นจำนวนมาก ทางอาชีวศึกษาจังหวัดสุโขทัย จึงได้จัดตั้งศูนย์อาชีวะช่วยประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน เพื่อให้บริการประชาชนตรวจเช็คสภาพรถยนต์และรถจักรยานยนต์ พร้อมทั้งให้บริการข้อมูลในการเดินทางช่วงเทศกาล ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้นำความรู้ที่ได้รับทางด้านวิชาชีพไปใช้ประโยชน์ สามารถบูรณาการความรู้ไปสู่การปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ และเพื่อให้คณะครูนักเรียนนักศึกษาได้แสดงความมีจิตอาสาในการบริการ ตามโครงการอาชีวะช่วยประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ชยาภา ธาดาจิรานนท์ รายงาน